ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สรัฐศาสตร์อย่างเป็นทางการเลยนะ แต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจเอ๊ะว่าเนื้อหารัฐศาสตร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ก็อยากให้ไปดูคลิปที่มันเป็นชี้แจงก่อน ว่ารัฐศาสตร์เนี่ยมันมีเนื้อหาส่วนโน้นส่วนนี้ส่วนนั้นนะ ซึ่งก็ได้อธิบายไว้ในคลิปนั้นแล้ว ทีนี้เนี่ยสำหรับ ในส่วนของคลิปรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีการแบ่งออกเป็น part ย่อยๆ เพราะว่าพี่อยากให้แบบเขาเรียกไง เผื่อบางคนแบบเนี้ยไม่ได้ว่างดูแบบทั้งชั่วโมงเนาะก็จะได้มาแบบนั่งดูเป็น part part ได้ ก็เริ่มเลยละกันสำหรับในส่วน part แรกนะ เราจะมารู้จักกันก่อนว่ารัฐ มันคืออะไร รัฐเนี่ยมันคือชุมชนทางการเมืองเนาะที่มีประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกัน มีดินแดนที่แน่นอน มีรัฐบาลเดียวกัน และเป็นชุมชนที่มีอำนาจอธิปไตย นะแปลว่ารัฐเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่อย่าง คือ หนึ่ง ประชากร สอง ดินแดน สาม รัฐบาล และ สี่ อำนาจอธิปไตยนะ โดยที่อำนาจอธิปไตยเป็นข้อที่สำคัญที่สุดในการบ่งบอกว่ารัฐเนี้ยเป็นรัฐใช่หรือไม่ ซึ่งรัฐ ที่บอกกันมาเนี่ยนะ มันจะต้องมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่อย่าง งั้นลอง ถามเล่นๆ นครรัฐวาติกันเนี่ยจัดว่าเป็นรัฐไหม จริงๆแล้วนครรัฐวาติกันจัดว่าเป็นรัฐนะ มีสภาพเป็นประเทศด้วย เพราะอย่างแรกเลย นครรัฐวาติกันมีประชากรไหม มี ประชากรในที่นี้เราไม่สนนะว่าจะมีมากหรือมีน้อย โอเคไหม ไม่สนใจว่ามากหรือน้อยนะ มีดินแดนชัดเจนนะ อยู่ใจกลางอิตาลีเลยนะ มันจะมีขอบเขตอะไรของมัน มีรัฐบาลนะ และสี่มีอำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยเนี่ยคือเขาแยกมาจากอิตาลีสมบูรณ์แบบเลย นะ ใครเป็นผู้มีอำนาจโวฟใช่ไหม หรือพระสันตะปาปาเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจเหมือนทำหน้าที่เหมือนเป็นแบบพระมหากษัตริย์เลยนะ ต่อมาแอบถามนิดนึง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นมาเก๊าแบบเนี้ยอ่ะมาเก๊าจัดว่าเป็นรัฐไหม ไม่จัดว่าเป็นรัฐ ถามว่าทำไม ประชากรมีดินแดนมีรัฐบาลก็มีนี่ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีคืออำนาจอธิปไตยเป็นของตัวเองไม่มีนะ มาเก๊าเนี่ยจัดว่า อยู่ภายใต้อำนาจของใคร อยู่ภายใต้อำนาจของจีนนะ ทีนี้แอบเล่าที่มาของมาเก๊านิดนึงเนาะ ในช่วงของที่มันมีการล่าอาณานิคมใช่ไหม มันจะมีสองประเทศหลักๆที่เป็นมหาอำนาจคือสเปนและโปรตุเกสนะ โปรตุเกสเนี่ยได้เข้ามายึด มาเก๊า นะในช่วงคริสตศตวรรษที่สิบหกแล้วก็ได้ให้เอกราชในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะแล้วเอกราชในที่นี้เนี่ยก็ได้ ยกมาไว้เป็นของใครของจีนนะ มาเก๊าเนี่ยนะ ดูแลโดยจีน มาเก๊าดูแลโดยจีนนะไม่จัดว่าเป็นรัฐ นะอำนาจอธิปไตยชัดเจนไม่พอ ถัดมาคือไต้หวันไต้หวันเนี่ยเป็นรัฐหรือไม่อ่ะเราก็ต้องดูสี่อย่างเนาะรัฐจะต้องมีองค์ประกอบสี่อย่างประชากรดินแดนรัฐบาลอำนาจอธิปไตย ประชากรมีดินแดนมีรัฐบาลมีที่กำลังเถียงกันอยู่คืออำนาจอธิปไตยอ่ะ บางคนอาจจะเคยได้ยินอะไรนะเขาเรียกไง Milk Tea Alliance ใช่ไหมชานมไข่มุกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง มันมีช่วงยุค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าๆเนี่ยนะจีนเนี่ยเกิดสงครามการเมืองแล้วประเด็นก็คือว่ามันมีการแบ่งออกเป็นสองพรรคหลักๆด้วยกันก็คือพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับพรรคก๊กมินตั๋งเนาะซึ่งแน่นอนว่าก็เขาเรียกไง เหมือนแบบ ชิงอำนาจกันอยู่ปรากฏว่าพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ย ปรากฏว่าแพ้ก็เลยย้ายมาอพกอพยพนะมายังเกาะไต้หวันนะ ซึ่งแน่นอนว่าพออพยพมาอยู่เกาะไต้หวันอะไรพวกนี้เนาะก็เหมือนจะจบทีนี้ปรากฏว่าคนก่อตั้งพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยนะเจียงไคเชกเนี่ยได้เสียชีวิตลง ซึ่งไต้หวันเนี่ยที่เดิมเคยเป็นประเทศ ที่แบบมาร่วมก่อตั้ง องค์การสหประชาชาตินะ ปรากฏว่า จีนเนี่ยเขาไม่เห็นด้วย ในการที่ไต้หวันเธอจะแยกออกมาได้ไงจริงๆแล้วเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของจีนนะแล้วไต้หวันเนี่ยแหละนะ ก็ถูกสหประชาชาติเนี่ยรับรองให้เป็นส่วนหนึ่งของจีน ในช่วง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แต่ point ก็คือว่าคนในประเทศไต้หวันเนี่ยนะคนในไต้หวันเนี่ยไม่ได้เห็นด้วย นะอย่างคนปัจจุบันก็คือประชาธิประธานาธิบดีไช่อิงเหวินใช่ไหม เขาก็มีนโยบายนะเหมือนกันว่าอยากจะให้ประเทศไต้หวันเนี่ยเป็น ประเทศที่มีเอกราชไม่ได้ขึ้นตรงจากจีน นะ ลองไปอ่านในส่วนทวิตดูที่มันจะมีช่วงหนึ่งที่คนในทวิตอะเขาทะเลาะกัน นะไทยเราก็เข้าร่วมรบด้วยเลยนะเพราะว่า อารมณ์ประมาณว่าอะไรนะ เธอกล้ามาลบกับไบรท์วินของฉันอะไรพวกนี้ได้ยังไงอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็เลยเกิดการสู้รบกันไปมา นะสรุปก็คือรัฐจะต้องมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่อย่างคือประชากรดินแดนรัฐบาลและอำนาจอธิปไตยนะวิธีการดูก็คือไล่เช็คเลยว่า อันไหน มีอันไหนไม่มีถ้าขาดไปก็คือ ไม่เป็นรัฐโอเคนะ ทีนี้ เรามาต่อประชากรประชากรเนี่ยมันก็คือคนที่อาศัยอยู่ในรัฐนั้นๆโดยที่เขามีสัญชาติเป็นเครื่องผูกพัน มีการใช้ภาษากลางร่วมกันนะโดยที่ประชากรเนี้ยเราจะไม่สนใจว่ามีมากหรือมีน้อยอย่างนครรัฐวาติกันแบบนี้มีคนแค่เก้าร้อยกว่าคนเองอะคนน้อยมากๆแต่เราก็จัดว่าเป็นรัฐโดยสมบูรณ์ โดยสิ่งที่เราจะต้องดูเกี่ยวกับรัฐเนี่ยคือพลเมือง คนต่างด้าวและเผ่าชน พลเมืองเนี่ยหมายถึงคนที่เกิดในรัฐนั้นแน่ๆและมีสัญชาติที่รัฐนั้นแน่ๆสัญชาติเนี่ยจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าคนที่เข้ามาอยู่ในรัฐนั้นเนี่ยจะมีสิทธิเต็มที่มากหรือน้อยหรือจะได้รับความคุ้มครองแค่เป็นบางประการ อย่างพลเมืองเนี่ยก็ถือว่าได้รับสิทธิโดยเต็มที่นะถัดมา คนต่างด้าว คนต่างด้าวมันเขาเรียกไงเป็นคนที่เกิด จากรัฐอื่นๆ แต่เข้ามาอาศัยอยู่ในอีกรัฐหนึ่ง นะก็คือเข้ามาอยู่แต่เข้ามาอยู่โดยที่ไม่ได้สัญชาติยกตัวอย่างเช่นคนพม่าเข้ามาอยู่ที่เมืองไทยแบบเนี้ย ถามว่าเขาเข้ามาอยู่ได้ไหมเขาอาจจะเข้ามาอยู่ได้ แต่ ถามว่าการที่เขามาอยู่เขาได้สัญชาติไหมเขาไม่ได้สัญชาติฉะนั้นเขาจะมีสิทธิ์แต่ว่าสิทธิที่เขาจะได้ได้เป็นบางประการ โอเคนะ ฉะนั้นพลเมืองคือเกิดในรัฐนั้นแน่ๆต่างด้าวคือเกิดในรัฐอื่นแต่เข้ามาอยู่ คำสุดท้ายคือเผ่าชนเผ่าชนก็คือชนเผ่าอะไรนะไม่ว่าจะเป็นซาไกแบบเนี้ยหรือว่ากะเหรี่ยงที่เราจะเห็นกันได้ทางภาคเหนืออะไรพวกนี้นะ เผ่าชนเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีความเป็นอยู่ที่ไม่แน่นอน นะแปลว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขา เกิดที่ไทยจริงๆหรือเปล่าหรือว่ายังไง นะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าอยากจะได้สัญชาติไทยใช่ไหมเขาจะต้องไปยื่นเรื่องนะขอสัญชาติ ซึ่งมันก็จะมีเขาเรียกไงกระบวนการในการตรวจสอบว่าเออเขาเกิดที่ไทยจริงๆนะอะไรยังไง ถัดมาคือดินแดน ดินแดนเนี่ยมันจะเป็นส่วนของแผ่นดินน่านน้ำและน่านฟ้านะ ทีนี้ เน้นในส่วนของน่านน้ำ น่านน้ำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเราจะเริ่มดูจากชายฝั่งก่อน ส่วนที่เป็นพื้นน้ำเรามองจากชายฝั่ง มันก็จะเป็นส่วนของทะเลถูกไหม ซึ่งมันก็จะไกลออกไปไกลออกไปไกลออกไป เริ่มจากถ้าเกิดว่ามัน ไกลไม่เกินสิบสองไมล์ทะเล ก็คือศูนย์ถึงสิบสองเนี่ย เราจะจัดว่าเป็นส่วนของทะเลอาณาเขต ทันไหม ทะเลอาณาเขตคือไม่ เกินสิบสองไมล์ทะเล โอเคนะ คือไม่เกินสิบสองไมล์ทะเล ถัดจากนั้น ยี่สิบสี่ไมล์ทะเล จะเป็นส่วนของเขตต่อเนื่อง จะเป็นส่วนของเขตต่อเนื่อง นะ ถัดไป สมมุติไปเรื่อยๆ จนไม่เกินสองร้อยไมล์ทะเล อันนี้จัดว่าเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะ งั้นมันก็จะมีคำถาม ว่าแล้ว พื้นที่เขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ย มันสามารถห่างจากทะเลอาณาเขตได้ไม่เกินกี่ไมล์ทะเล ข้อนี้เราจะต้องตอบว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดไมล์ทะเลเนาะ ก็คือมาจากการที่เราเอาสองร้อยเนี่ยมาลบกับสิบสอง เขตเศรษฐกิจจำเพาะนะ ไม่เกินสองร้อยไมล์ทะเล ไกลจากสองร้อยไมล์ทะเลออกไป เราจะจัดว่าเป็นส่วนของทะเลหลวง ทะเลหลวงเนี่ยเป็นส่วนที่ ไม่อยู่ภายใต้อำนาจของรัฐใดๆ แปลว่า ทุกที่สามารถเอาทะเลส่วนนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ คือสามารถเอาทะเลส่วนนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะ ทุกรัฐเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหาผลประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้ ทุกรัฐมีสิทธิ์ที่จะหาประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้นะ ดังนั้นเนี่ยทะเลหลวงเนี่ยเราก็จะจัดว่าเป็นน่านน้ำส่วนรวม ถัดไหมอีกหนึ่งรอบนะ สมมุติเราเทียบจากชายฝั่งจนไม่เกินสิบสองไมล์ทะเล อันเนี้ยจัดว่าเป็นทะเลอาณาเขต จากนั้นตั้งแต่สิบสองไมล์ทะเลถึงสองร้อยเนี่ยนะ พื้นที่ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนของเขตเศรษฐกิจจำเพาะ โอเคไหม แล้วไกลจากเขตเศรษฐกิจจำเพาะเป็นต้นไปเนี่ยนะ เราจะจัดว่าเป็นส่วนของทะเลหลวง ถัดไปคือรัฐบาล รัฐบาลเนี่ยหมายถึงองค์กรและคณะบุคคลที่ใช้อำนาจในการปกครองประเทศอย่างเป็นอิสระ และไม่ขึ้นแก่รัฐบาลของรัฐอื่น พูดง่ายๆก็คือเอาแบบนี้ละกัน สมมุติ เราบอก จังหวัดนครปฐมแบบเนี้ย จังหวัดนครปฐมอย่างเงี้ย ประชากรเขามีดินแดนเขตอะไรพวกนี้เขาก็บอกนี่ว่ามีอาณาเขตตั้งแต่พื้นที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ นะ แต่พอยก็คือว่ารัฐบาลเขา เขามีรัฐบาลเป็นของตัวเองปะ ไม่ได้มี ทันไหมไม่ได้มี รัฐบาลในนครปฐมไม่มี แต่เขา ขึ้นแก่รัฐบาล ของใครของประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหม ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยถือว่าเป็นรัฐบาลของทั้งประเทศไทยเลย ฉะนั้นเหตุผลแบบนี้เนี่ยแหละทำให้อย่างนครปฐมเนี่ยมีประชากรดินแดนรัฐบาลเนี่ย มีประชากรดินแดนเนี่ยแต่เราไม่จัดว่าเป็นรัฐทันไหม นครปฐมไม่ได้มีอำนาจอธิปไตยเป็นของตัวเองด้วยเนาะ ก็คือว่า มันก็อยู่ในส่วนหนึ่งของประเทศไทยใช่ไหม ก็จะมีอบจอบตพวกนี้เป็นคนดูแลเขาไม่ได้สามารถปกครองได้ด้วยตัวเองได้ ทันนะ อำนาจอธิปไตยเนี่ยนะเป็นอำนาจในการปกครองของตนเองโดยที่ไม่ขึ้นแก่รัฐอื่นใด นะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบมีคนถามว่าแล้วสรุปไต้หวันมันเป็นรัฐไหม ก็ถือว่าเป็นรัฐได้นะเพราะอย่างแรกเลยอย่างข้อสี่เนี่ยอำนาจอธิปไตยเนี่ย มีประธานาธิบดีเป็นของตัวเองแล้วไต้หวันเนี่ยสามารถปกครองตัวเองได้ นะ แปลว่าสมมุติถ้าเกิดว่าไม่มีจีนไต้หวันยังอยู่ได้ไหมก็ยังอยู่ได้แปลว่าแบบเนี้ยไต้หวันก็มีคุณสมบัติที่เป็นรัฐแต่ที่เขาเถียงกันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือว่า ไต้หวันเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของจีนหรือไม่นะอย่างคนไต้หวันเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหมแต่ว่าจีนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไต้หวันเนี่ยมันเป็นมณฑลที่แยกออกมาจากจีนนะแบบเนี้ยก็เกิดการถกเถียงกันไปมาอยู่ นะ ทีนี้ อีกนิดนึงนะรัฐกับคำว่าประเทศ รัฐเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่มีองค์ประกอบทั้งสี่อย่างสมบูรณ์เนาะในขณะที่ประเทศเนี่ยนะ